วันนี้วันหยุดวันอาทิตย์นะคะ พ่อกับคุณแม่ก็จะพาเฌอลินไปเที่ยวน้ำตกค่ะ ซ้อมก่อนทุกคนซ้อมซ้อมก่อนนะเนี่ยไปเที่ยวน้ำตกอยู่ยางตลาด <laughs> เดี๋ยวไปดูกัน
อย่าเล่น
แกลิน
หลับเลยเหรอ
มาดูน้ำตก
เอ้ ย
ดูน้ำตกลูก น้ำตก เนี่ยอานุยังไม่รู้
อยู่ดี อยู่ดีไหม อ่า
ไปหัวอยากนอน
ไหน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  เอ้ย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 
สิให้ติน่ะ
ไปไปไป ไปเข้าไปก่อน
เราอยากนอนเขา
อ้าย อย่าสิให้ระบาดนี่ เอ้ย
น่ะ
อุ้ยเห็นหัวนมหลอกพ่อ
อ้า ยตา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 ย ตาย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  อย่าเล่น
อิ่ม
อย่าเล่น
จู ขวดนมที่คุณแม่มั่นใจแล้วก็พกพาไปด้วยทุกที่ค่ะ ของโปเตโต้เลย อิ่มแล้วเหรอคะ อิ่มแล้ว ต้องเป็นโปเตโต้ขวดนี้เลย ที่คุณมัมมั่นใจแล้ว
ให้ละป้าย
เดี๋ยวนะปิดฝาก่อน ปิดฝาให้แน่
ผลไม้สองหน่วยสตรอเบอรี่ มะม่วง
อืม เอ้ยเพิ่น action ใช่
จากของหนูค่ะ
น่ะ อ่า
หลับได้อยากหลับ ลองเพลงไปจัง
จับเอา
คนหิวนม นี่พาไปถ่ายวิวน้ำตกข้างหลังนะลูกเนาะ
สวัสดีค่ะวันนี้เฌอลินก็มาดูน้ำตกเป็นครั้งแรกเลยนะคะในน้ำตกอยู่ตรงนี้ค่ะ เป็นไงบ้างคะ โอ้ โอ้อะไรเหรอลูก โอ้ สนุกไหมคะ สนุกไหมคะบอกคุณแม่หน่อยอะยิ้มให้หน่อยเดี๋ยวถ้าสนุกยิ้มให้หน่อยเดี๋ยวจะได้พามาอีก ไม่ยิ้มเลย ไม่ยิ้มเลย เออ
พายายเรียนมาเที่ยวน้ำตก
ดูน้ำตกหรือยังลูก น้ำตกอยู่ตรงโน้นนะคะ น้ำตกอยู่ตรงโน้นนะคะ เห็นไหมลูก น้ำตกอยู่ตรงโน้นนะคะ เห็นน้ำตกไหมคะ อ่ะพ่อพามาดูน้ำตกเหรอคะ
เอ้ย
อือหมวกสวยจังเลยค่ะ
อืม
น้ำตกอยู่นู้นพ่อ น้ำตกอยู่ฝั่งนู้น
โอ้
เออ ไหนน้ำตก จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ เอ้ย เด็กน้อยคนนี้ จ๊ะเอ๋น้อง จ๊ะเอ๋ค่ะ เออ
อ่านั่งไหมอ่านั่งไหม
พ่อบอกเริ่มเหนื่อยแล้วลูก
นั่งไง นั่งไง อย่า ไอ้อย่า มาเที่ยวมาเบงขี้ ถ่ายรูปเพิ่นในนะไกลๆท่านี่ล่ะ
ให้เจอไว้แน่
เพิ่นมักท่านี่บ่
มึงหมวกกับคนนี่คือกันนี่หมวกกับคน หมวกกับคนนี่คือกัน เออเพิ่นว่า เออ เออ บ่มีตาใส่เบิ่ง
มองไปที่ตามัน พอเบ่งอยู่เบ่ง เบ่งทั้งตัว
เออเพิ่น
โอเครู้เรื่อง
รู้เรื่องไปแม่อุ้มเอาเร็ว